สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชมเสี่ยหนึ่งเหมือนเดิมครับวันนี้ กู้มันครับพี่น้องกู้มัน กู้มันครับ ฝนเพิ่งหยุดตกครับ แถวบ้านผมก็เลย เริ่มกู้มันครับเพื่อไปขายครับ ตันละประมาณ 2,000 กว่าบาทครับแถวบ้านผมครับ นี่แหละครับนานๆได้เจอเสี่ยหนึ่งครับ เลยมาจัดชิปให้ดูครับ อยู่กับตัวแรงเหมือนเดิมครับ M6040 ครับ ขนาด4สูบครับ4สูบมีเทอร์โบครับ เบิ้งแน่พี่น้อง หัวมันด้วย โอ้ไงครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับหัวมัน มันประมาณ6 เดือนนี่แหละครับ ประมาณนี้ครับ เพราะว่า ไม่ต้องถึงปีนะครับ ส่วนใหญ่ก็ ทันกินทันใช้แล้วครับประมาณ6 เดือนครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ดูดิครับ สุดจัดเลย M6040 เป็นเครื่องขนาด4สูบครับ4สูบมีเทอร์โบครับ ก็เสี่ยหนึ่งเหมือนเดิมครับ นานๆทีได้เจอเสี่ยออกงานครับจัดให้ดูครับ จัดให้ตามคำขอแล้วครับ เพราะว่า FC เสี่ยหนึ่งก็มีเยอะพอสมควรนะครับ นี่แหละครับ งานประยุกต์ใช้ครับของหาง3ครับ ที่ FC บอกว่าตามถ่ายให้ดูนะครับ นี่แหละครับ คืองานผาน3นะครับ ที่เอา ไอตัวกู้มันครับ มาติดนะครับ นี่แหละครับ คืองานประยุกต์ใช้ครับแบบ ประหยัดต้นทุนครับ ซื้อแต่ ไอตัวขุดมานะครับ แต่ว่า หางนี่เป็นหาง3ของ CMT นะครับ ก็มาประยุกต์ใช้ครับ ก็เป็นหัวชิดอีกแบบหนึ่งครับที่ดีครับที่ประหยัดต้นทุนครับ เผื่อ FC ท่านไหนอยากลองเอาไปใช้ดูครับ ลองจัดดูยาวๆเลยครับ เดี๋ยวจะถามให้ดูครับว่าราคาเท่าไหร่ครับ สำหรับ ไอ้ตัว ตัวติดหางนะครับ แต่ว่าตัวไอ้โครงมันนี่จะเป็นโครงของ CMT ครับ เป็นโครงของหาง3ครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ผมเห็นคอมเมนต์หลายอยู่ครับหลายคนอยู่ครับหลายท่านอยู่ครับ ที่สอบถามเข้ามาว่า ทำกันแบบไหน เดี๋ยวไปถามเสี่ยหนึ่งบ้างครับ ถามเสี่ยหนึ่งดูแล้วครับ ก็ ซื้อแต่ไอ้จานที่ขุดมันมาครับ ไอ้หมด300กว่าบาทครับแต่ว่ามา ทำเอาครับ มาใช้ ไอ้ตู้เชื่อมครับเชื่อมเอาครับ เชื่อมติดเอาครับ นี่ครับ ซื้อแต่ไอ้ด้านล่างนะครับ ตัวที่เป็นผานขุดมันครับ แต่ว่าไอ้พวกนี้ทำเอาครับ หมดงบประมาณ300กว่าบาทครับเสี่ยหนึ่งว่างั้นครับ ก็ถือว่า ลงทุนน้อยแต่ได้งานเยอะนะครับ ได้คุ้มค่าไหมครับ300กว่าบาทครับลงทุนครับ ถือว่า หัวคิดดีครับ ได้งานด้วยนะครับ ดูดีครับ เผื่อท่าน FC ท่านไหนอยากเอาลองเอาไปศึกษาดูครับหรืออยากทำตามครับ300กว่าบาทครับลงทุนแค่เท่านั้นแหละครับ แต่ว่ามา ซื้อพวกน็อตขัน ใส่แล้วก็ ซื้อไอ้จานด้านล่างครับ ทำเองครับ แต่ว่าซื้ออุปกรณ์หมดแค่300กว่าบาทครับจบเลย นี่แหละครับ M6040 ของเราครับ มีงานให้ทำต่อเนื่องนะครับ เสี่ยหนึ่งครับเหมือนเดิมครับ ก็ เสี่ยหนึ่งก็ว่าจะเปิดช่อง YouTube อยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผม ได้รายละเอียดยังไงเดี๋ยวผมบอกครับ ช่อง YouTube ครับ นี่แหละครับเป็นมันของ แต่ว่าส่วนใหญ่บ้านผมก็จะเป็นปีนะครับแต่ว่า เดี๋ยวนี้ประยุกต์ใช้ใหม่แล้วครับ6 เดือนก็ใช้ได้แล้วครับ ถือว่า ย่อ ต้นทุนลงครับ ก็ถือว่า ก็เป็นหัวใหญ่ดีอยู่นะครับ สำหรับระยะนี้ครับ ส่วนใหญ่บ้านผมก็จะมีแต่เป็นปีแล้วครับ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้ครับ วันนี้ก็รีวิวหางอย่างเดียวนะครับ รถก็ 2,000 กว่าชั่วโมงครับ งวดที่3กำลังจะ จ่ายนะครับงวดที่3ของเสี่ยหนึ่งครับ งวดปีละ 200,000 นะครับ ดาวน้อยผ่อนนานครับ เป็นโปรโมชั่นของ คูโบต้าครับ เสี่ยหนึ่งก็ไม่มีงวดย่อยครับ ก็เหลืออีกสัก 3-4 ปีก็เป็นไทยแล้วครับ ก็ใช้ได้แล้วครับ วงเงินก็ล้านนิดๆครับ 1.4 ล้านครับ เพราะว่าเงินสดกับเงินดาวไม่เท่ากันนะครับ เงินดาวก็ จะคิดดอกเบี้ยครับ แต่เงินสดก็คิดดอกเบี้ยน้อยครับ นี่แหละครับ คือ เอาใจอาชีพเกษตรกรเราครับ ปีนี้ฝนตกบ่อยนะครับ ถือว่า เป็นรายได้ดีนะครับ